สวัสดีครับขอต้อนรับท่านผู้ชมเข้าสู่ข่าวเด่นข่าวเด็ด ขนลุกพุฒจุ๋ยเล่าความฝันสุดประหลาดก่อนรู้ว่าตั้งครรภ์ เรียกได้ว่าลุ้นกันอยู่นานในที่สุดวันนี้ก็มาถึงสำหรับคู่รักพุฒจุ๋ยล่าสุดทั้งคู่ถึงกับกลั้นน้ำตาไม่ไหวหลังได้ยินเสียงหัวใจของพีเจครั้งแรกพร้อมเล่าความฝันให้ฟังว่าจุ๋ยบอกว่าก่อนที่จะไปตรวจจุ๋ยฝันด้วยฝันถึงเด็กพุฒเล่าต่อว่าเขาก็ฝันถึงเด็กจุ๋ยเล่าต่อว่าแต่จุ๋ยไม่ได้เล่าให้พุฒฟังก่อนที่เราจะไปฟังผลเพราะเดี๋ยวเหมือนกับเรามโนอะไรอย่างนี้พุฒเล่าต่อว่าก่อนที่เราจะไปตรวจเลือดว่าน้องที่ฝังไปติดไหมก็ฝันว่ามีหลานชื่อซันเต๋อหลานก็เล่นๆกันอยู่แล้วเหมือนกับมีเด็กหล่นลงมาใส่ตัวแล้วเราก็รู้สึกว่าแน่ๆจุ๋ยเล่าต่อว่าส่วนจุ๋ยฝันว่าเหมือนมีเรืออยู่ในทะเลแล้วมีเด็กเหมือนบอกว่าอยากไปด้วยจุ๋ยก็บอกว่าไปสิงั้นกระโดดลงมาเลยเหมือนมีกระทะอะไรสักอย่างอยู่บนน้ำแล้วเขาก็กระโดดมาแต่เหมือนไม่ทันใจเขาเลยกระโดดลงน้ำแล้วจะว่ายไปแล้วเราก็บอกว่ามาเดี๋ยวพาไปแล้วเราก็อุ้มและพาเขาไปเพราะว่าเรากลัวว่าเขาจะเป็นอันตรายซึ่งจากนั้นก็ตกใจตื่นพร้อมยิ้มแต่สำหรับเรื่องนี้ก็เป็นความเชื่อส่วนบุคคลนะคะแต่ก็เป็นเรื่องที่แปลกดีนอกจากนี้ทั้งคู่ยังได้เล่าถึงโมเมนต์ช่วงที่รอฟังผลด้วยหัวใจที่เต้นแรงแล้วแถมยังได้เห็นน้ำตาแห่งความสุขว่าที่คุณพ่อพุฒหลังจากที่พอทราบผลคอนเฟิร์มจากอาจารย์พิทักษ์หรือรองศาสตราจารย์นายแพทย์พิทักษ์เหลาเกริกเกียรติพุฒเล่าว่าจนมาถึงวันสำคัญเป็นอีกวันหนึ่งที่เราก็ลุ้นมากๆวันนั้นผมจำได้ว่าใจมันสั่นเราก็ลุ้นว่าผลจะออกมาเป็นอย่างไรนะเหมือนเราจะสอบเอ็นแล้วไปดูว่าผลที่เราสอบมันผ่านไหมจุ๋ยเขาก็ไปเจาะเลือดเราก็ต้องนั่งรอผลว่าตัวอ่อนที่เราฝังไปที่เราเฝ้าประคบประงมเขาจะฝังอยู่ในตัวจุ๋ยไหมจุ๋ยเล่าต่อว่าตื่นเต้นตั้งแต่ตื่นซึ่งพอไปถึงคลินิก จี เอฟ ซี พยาบาลทุกคนเจ้าหน้าที่ทุกคนลุ้นมากกับเราพี่สนแฟนพี่ป่วยมารอลุ้นด้วยคือเขาเจาะเลือดปุ๊บเจ้าหน้าที่ก็เอาเลือดไปตรวจทันทีว่าจะติดไหมแล้วเนเน่คอยอยู่ใกล้ๆจุ๋ยเราก็บอกว่าถ้ารู้ผลแล้วให้บอกเลยนะซึ่งก็แอบเร็วเพราะว่าประมาณสามสิบกว่านาทีก็ทราบผลแล้วซึ่งก็คุยๆกันอยู่แต่เนเน่ก็คือพิรุธสุดแล้วเราก็ดันจับได้จากแววตาเหมือนเขาดีใจ พุฒเล่าต่อว่าเหมือนตอนนั้นเขาดีใจกันสองคน feel เหมือนเนเน่มี baby ผมก็เลยถามไปว่าเน่ท้องเหรอพร้อมยิ้มเล่าต่อว่าเราเลยบอกว่าเน่ไม่ได้ท้องจ้าเราก็ส่งให้คุณพ่อรู้ตัวว่าท้องแล้วแต่เขาก็ยังไม่อยากจะเชื่อจนกว่าอาจารย์พิทักษ์จะมา confirm เราก็เข้าไปหาอาจารย์อาจารย์ก็ confirm ว่าตัวเลขนี้เป็นค่าที่ขึ้นแล้วมีน้องซึ่งขึ้นมาดีด้วยคุณพ่อตอนนั้นน้ำตาคลอเลยแต่เหมือนของจุ๋ยได้ผ่านกระบวนการเจ็บปวดมาแล้วก็ความตื่นเต้นแล้วความเป็นเหมือนเรารู้ร่างกายตัวเองเรารู้ว่าตรงไหนมันยากลำบากจุ๋ยร้องไห้มาหมดแล้ววันนั้นเหมือนมีแต่ความดีใจมีแต่รอยยิ้มอะไรอย่างนี้ค่ะพุฒเล่าต่อว่าสำหรับผมน้ำตาไหลน้อยๆเลยครับจุ๋ยเสริมว่าเป็นคนที่น้ำตาไหลยากมากพุฒเล่าต่อว่าเป็นความฝันของเขาไงที่รักเพราะตั้งแต่ที่เราคบกันที่รู้จักก็รู้ว่าเขาชอบเด็กแล้วอยู่กับเด็กแล้วมีความสุขสดใสแล้วเราก็ชอบเล่นเสียงสองอยากจะมีเป็นของตัวเองมากๆจนวันนี้พอได้พีเจน้อยตอนนี้ก็ประมาณเกือบเกือบสี่เดือนจุ๋ยเล่าต่อว่าแต่สิ่งที่ทำให้จุ๋ยร้องไห้ก็คือพอเราออกมาจาก จี เอฟ ซี แล้วโทรหาคุณยายคุณตาเพราะว่าที่บ้านไม่มีหลานนี่คือหลานคนแรกโทรไปพ่อเป็นคนร้องไห้ยากเป็นเสือยิ้มยากพอเราบอกไปคุณยายแข็งแกร่งเพราะว่าคุณยายร้องไห้ไปแล้วตอนที่รู้ว่าจุ๋ยได้ตัวอ่อนแต่ครั้งนี้พอติดคุณตาร้องไห้พุฒเล่าต่อว่าแล้วก็มีอีกหนึ่งครั้งที่น้ำตาซึมปลื้มปิติดีใจมากๆเลยคือลูกคนแรกของเราตอนที่เราไปอัลตราซาวด์ดูความเจริญเติบโตของพีเจน้อยเป็นอย่างไรบ้างเราได้ยินเสียงหัวใจของเขาเต้นได้เห็นแสงกระพริบกระพริบแบบหัวใจดวงน้อยๆเล็กๆมากบอกเลยวันนั้นที่ยืนดูเขินน้ำตาก็จะไหล อย่างไรทางทีมงานขอแสดงความยินดีกับทั้งคู่ด้วยนะครับ ท่านผู้ชมนะครับมีความคิดเห็นอย่างไรกับเรื่องนี้ลองแสดงความคิดเห็นกันเข้ามาดูนะครับ ขอขอบคุณข้อมูลจากไทยนิวส์ขอบคุณครับ